สันคมมีดเขาช้างเผือกจุดที่ชันและอันตรายที่สุดกับแดดแรงที่ไร้ลมเดือนมกราคม การเดินทางครั้งนี้นอกจากกิ่งจะได้พิชิตใจตัวเองแล้ว ยังได้เจอกับน้องเซเลบอุทยาน และยังได้พบกับรอยยิ้ม มิตรภาพ ผู้คนมากมาย และนี่คงเป็นเสน่ห์ที่หลายๆคนอยากจะมาสัมผัส กิ่งเริ่มเดินทางออกจากสถานีหนองคายด้วยรถไฟตู้นอนชั้นสอง พอถึงกรุงเทพก็ต่อมอเตอร์ไซค์ไปที่รถตู้ขนส่งหมอชิด เดินไปที่อาคารดีแล้วซื้อตั๋วไปกาญจนบุรีกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในรถมินิบัสแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อนะคะ ใกล้จะถึงกาญจนบุรีแล้ว พอถึงสถานีขนส่งกาญจนบุรี กิ่งก็ซื้อตั๋วรถทัวร์เพื่อไปลงอำเภอทองผาภูมิ รถคันนี้ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง พอถึงอำเภอทองผาภูมิ กิ่งก็ต้องไปให้ทันรถสองแถวสีเหลืองรอบสุดท้าย
โทษนะคะ จะไปหมู่บ้านอีต่องอะค่ะ
พี่ฝน ไปอีตอง แล้วฝนที่ไหนวะ ไปน้องไม่ไปอีตอง คนเดียว
รถสองแถวอยู่ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวถ้าต้องขึ้นวินโอ้เดินไกลต้องขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปในตลาด
ทันไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่สาวโทรให้ว่า
ขอบคุณค่ะ ลุ้นนะคะว่าจะทันไหม ขอบคุณนะคะ
ต้องเลยไปมิไปวินเลยถึงเหมือนกัน
นางหัวบานแน่นอน
ชมวิวไปด้วยไง
อ้วก
ต้อง
ทองแถว
อันนี้อะไรต้อง
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทเหรอ ต้องพี่ต้อง เขาจะไปรถเครื่องวิวไม่ดีให้นั่งเขา
คันไหนคะ
พอถึงตลาดทองผาภูมิก็รอรถออก เพื่อนั่งรถสองแถวอ้อมเขาไปมา สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งกับวิวข้างทางและอากาศที่เย็นขึ้นเรื่อยๆ และแล้วกิ่งก็มาถึงหมู่บ้านอีต่องกับการเดินทางเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง ก่อนขึ้นเขาช้างเผือกก็ต้องมาลงทะเบียนและฟังการอบรมจากเจ้าหน้าที่กันก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ถุง
แล้วกิ่งก็ได้เจอกับน้องมะนาวนกเงือกของอุทยาน
ถ่ายรูปด้วยได้ใช่ไหมคะ
ไปแกล้งพี่แอน
เขาจะไม่เขาจะไม่งับหัวงับปาก
มีบ้างนิดหน่อย
แหมอันนั้นแน่อันแน่
อันนี้เหรอ อันนี้อ่านไปแล้วใช่ไหม
อัดไปแล้ว
มาแล้วค่ะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
งับแรงอยู่นะ
หนาว
งับแรงอยู่นะ
ทำไมล่ะฮะหนูทำอะไรพี่เขามานี่มานี่เลยไปงับของพี่เขาไม่ได้นะ เกาะเกาะนี่เกาะนี่เกาะนี่ อืมอืมอืม มันใช่ป่ะ เอ๊ะ
ไม่ใช่อะไรงับมือเมื่อไหร่งับหัวเนี่ย
อุ้ยขอโทษค่ะ
ดูสิดูดูดูมือหนูสิเจ็บเปล่า
นิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืมเป็นรอยเหมือนป้านี่แหละเวลา
บายบายให้กล้องหน่อย แหมงงไม่บินนะ
สงสัยสงสัย
ทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ จุดจ้างลูกหาบนะคะ มันจะอยู่คนละจุดกับจุดลงทะเบียนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไกลจาก จุดลงทะเบียนเท่าไหร่ เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ ไปกันค่ะ เราก็ยังหาไม่เจอ โทษนะคะ จะจ้างลูกหาบอะค่ะ ขึ้นไปตรงไหนเอ่ย
ตรงศาลาค่ะพี่
คือเดินขึ้นไปช่องนี้เหรอคะ
เดินช่องนี้ได้ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นทางมาจุดจ้างลูกหาบค่อนข้างจะลึกลับนิดนึง แต่ว่ามันจะอยู่ตรงแถวห้องประชาสัมพันธ์หมู่บ้านอีตองนะคะ ปะ โทษนะคะจะจ้างลูกหาบอะค่ะ
การจ้างลูกหาบที่นะคะ ก็จะตีเป็นเหมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือว่าตกกิโลละ ห้าสิบ บาท แต่ว่ากิ่งมาคนสุดท้ายก็เลยไม่มีคนหารด้วย ก็เลยต้องเหมาเหมาไปค่ะ แล้วกิ่งก็เดินมาลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นจุดขึ้นเขาในหมู่บ้าน เพื่อจะเตรียมตัวขึ้นเขาช้างเผือกกัน
คนเราก็จะมีการถ่ายรูปรวมตัวกันก่อนนะคะ
อ๋อเก้าคน
เดี๋ยวพี่ๆเจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปให้ ไปกันค่ะทุกคน เราจะเตรียมตัวออกเดินทางไปแล้ว กลุ่มสุดท้ายนะคะ ปะเราไปเดินกัน ว่าข้างบนมันจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นนะคะ เราจะเดินเข้าหมู่บ้านเรื่อยๆ ไปก่อน แล้วเดี๋ยวคิดว่า ก็ออกจากหมู่บ้านก็จะเป็นทางเดินเข้าเขานะคะ ตอนนี้ แดดแรงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเจ็ดนาที เริ่มออกเดินทางนะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงประมาณกี่โมงนะ แต่ว่า ปะ เรากำลังจะเดินทางออกจากหมู่บ้าน ถ่ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ ได้ได้เต็นท์แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องหมา
พอเดินต่อมาเรื่อยๆก็จะเจอกับป้ายเลี้ยวขวาเขาช้างเผือก เราก็เดินลัดเลาะลัดเลาะป่า ในนี้ค่อนข้างร่มรื่นมากนะคะ เดินต่อประมาณอีกหนึ่งกิโลก็จะเจอกับป้ายเขาช้างเผือก
ทุกคนแล้วเราก็มาถึงจุดขึ้น เขาช้างเผือกแบบจริงๆแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทางเข้าป่า จริงๆจังๆแล้ว เนี่ย
และพี่เจ้าหน้าที่ก็แวะให้ถ่ายรูปรวมกลุ่มตรงป้ายค่ะ
ไปกันค่ะทุกคน เอาเดินถอยหลัง เราเดินถอยหลังให้ดูนะ ไป เราเดินจริงๆจังๆกันแล้วค่ะ หลังจากถ่ายรูปกันสนุกสนาน เราไปเดินกันดีกว่าไป ทุกคนอากาศมันร้อนแล้วนะ ก็จะใส่ผ้าบับ กันแดดที่ผิวหน้าเรานะคะ และนี่ก็คือต้น ซานสานซ่านต้นซ่านนะคะทุกคน ถึงพะเนียงนะคะ ไป ไปกันต่อ ทุกคนเห็นแอ่งตรงนั้นไหม แอ่งที่เป็นโค้งเนี่ย ตรงนั้นแหละเป็นที่พักของพวกเรา ทุกคนข้างหน้าเนี่ย ใกล้จะถึงที่พักเราแล้วนะคะ เห็นระยะไหม จากตอนแรกอะไกลมาก ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ น่าจะประมาณอีกสองกิโลก็ถึงแล้ว
อ๋อป่าละอู
สู้นะ ไปทุกคน ทุกคนคะแล้วนี่ก็คือเขาลูกช้างแล้วนะคะ อากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆ ลมหายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ย แต่ ต้องไปต่อนะคะทุกคน ไปไปกันต่อค่ะทุกคน ดูนะคะ ทางขึ้น ใกล้แล้วนะคะทุกคนข้างหน้าเราคือลานกางเต็นท์นะคะ ใกล้แล้ว นี่ก็คือเต็นท์เรานะคะ และนี่ก็คือน้ำวิเศษนะคะ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ว้าว ทุกคนพามาดูห้องน้ำของเขาช้างเผือกกันนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องมีก็คือ ถุงพลาสติก เพื่อไว้สำหรับใส่สิ่งของจากเรานั่นเอง อย่าใส่กระดาษทิชชู่เปียกลงไปในนี้นะคะ เพราะว่าเราจะทิ้งที่นี่เลย แล้วก็จะมีโถแบบนั้นนะคะ ไว้ใส่ตรงนี้ โอเคค่ะ จบการรีวิว
แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้พักผ่อนกินข้าวเข้าห้องน้ำที่ลานกลางเต็นท์นะคะ กิ่งเดินมาถึงเกือบบ่ายโมง ก็มีเวลาพักยาวไปถึงบ่ายสามครึ่ง ก่อนที่จะเดินขึ้นไปที่สันคมมีดกันค่ะ
ทุกคนแล้วเรากำลังจะขึ้นเขาสันคมมีดกันแล้วนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนมากๆ แล้วทางก็ชันนะคะ นี่ ทุกคนดู มันไม่ไกลนะแต่มันร้อน
พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กถ่ายนี่เหมือน
ตอนนี้คือหลบแดดกันนะคะเนี่ย
เขามีความรู้สึกว่าเหมือนตลาดนัด
และตรงนี้ก็เป็นสวนสันคมมีดจุดที่ชันและอันตรายที่สุดของเขาช้างเผือกค่ะ
ว้าวว้าวซ้ายหรือขวาคะ ขวาหรือเปล่า
ยังพี่ไปอีกครับไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรพี่
ค่ะเยื่อ
ก้าวซ้ายฮึบ
โอ้โห
ขึ้นมา
นี่เหรอคะ ไม่ได้ อ๋อ
ดึงดึงตัวเองขึ้นดึงตัวเองขึ้นมาเลยครับ
อุ้ย
อย่าปล่อย
เชื่อ ค่ะ โห โห
เออ
เว้ย
พักก่อนก็ได้พี่พักก่อนมาพักตรงนี้ก็ได้
อะไร โอ้โห
ต้องไหวดิ
โอ้โห แล้วก็
ไปเลยพี่สปริงตัวขึ้นครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวพี่เหยียบสั่นนิดนึง เนี่ยมือพี่นะ ครับ
เนี่ยมือเจ้าของ ว้า โอ้โห ข้างบนไหวใช่ไหม ข้างบนไหวใช่ไหม โอ้โห ทุกคนคะเราผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดิน ต่อขึ้นไป เห็นไหมข้างหลังเรา เนี่ย ข้างหลังเราที่เป็นตรงนี้เห็นไหมคะ เราจะเดินแตะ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 ขึ้นไป ซึ่งมันไม่ยากแต่มันร้อนมากแล้วลมมันไม่ค่อยมีเลย มันก็เลยจะแบบเพลียแดดนะคะ ถ้าใครเดินถึง ลานกลางเต็นท์แล้วแล้วคิดว่าเดินต่อไม่ไหวไม่ต้องเดินนะคะเพราะว่า อากาศมีผลมากๆเลยค่ะ เดินต่อแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ทุกคนคะแล้วเราก็ถึงยอดเขาช้างเผือกจุดที่สูงที่สุดแล้วนะคะ มาถึงจนได้เกือบไม่รอดแล้วนะทุกคนนะมาขึ้นถึงเป็นคนสุดท้าย ต้องขอบคุณน้องลูกหาบมากๆเลยนะคะที่เขาดันทุรังให้เราขึ้นมาต่อ ไปเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูค่ะ
ขอบคุณการเดินทางครั้งนี้ นอกจากกิ่งจะได้ชนะใจตัวเองแล้ว ยังมีมิตรภาพดีๆระหว่างทาง และกลายเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป
ต้องบอกว่ามิงกะลาบา ใช่ไหมต้องบอกว่าอะไรนะ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่คะ